โอ้โห โดน โดด โอ้โหยังใหญ่ใหญ่ใหญ่นั่นเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหซ้ายขวาเลยยังไงวะเนี่ย หลุมเพียบเลยนะนั่นหลุมปลาหลุมปลานิลหลุมปลาช่อน วันนี้เราเล่นสปินนิ่งนะครับ Fisher เป็น F I S H E R ครับแล้วก็ L I S M ครับ อ๋อ นี่แหละฮะ
โอเค
นี่ฮะ เมื่อเรามาถึงนะครับเราก็ประกอบคันเสร็จแล้ววันนี้ผมเอาคันสปินนิ่งมาเล่นนะ นี่ อยากเล่นตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ยล่มๆ ถ้าจะดี เออไม่มีคนเลย เฮ้ยสวยวันนี้ผมมีเหยื่อใหม่มาเล่นด้วยนี่ ของ ThaiJoon นะครับ สั่งมา เฮ้ยใช้ได้ โอเคพิ้วอยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่าเหยื่อจะทำงานยังไงเราก็กอไปเรื่อยๆยกกระดก ไปเรื่อยๆครับ นี่บ่อ บ่อซิงนะ ผมเลือกหมายเล้าไก่เลยนะเพราะว่า คิดว่าปลามันน่าจะมากินขี้ไก่ นะ นี่โอ้โหไก่ใช้ได้ มันกินไม่กินปลายกก็ต้องกินปลากอนี่แหละวะ เฮ้ยฝั่งนู้นลื่นขึ้นแล้วนะนู่นนู่นนู่นโอ้โห ไซส์เป็นไงบ้าง โอ้โหใหญ่อยู่ กอหน้าดินมาเลยนะ กลางบ่อ
แล้วก็เดินไปข้างนอกอะนะ
อ้าวมาแกล้งนะเอ็กไง แกล้งนะเอ็กดีกว่า ได้ยังอ่ะ
แต้มเดียวพอ
เฮ้ยแต้มเดียว พอเหรอเปลี่ยนเลยครับ กบ ลองเล่นเลย ดูดิว่ามันจะขาดครึ่งไหม นะอย่างที่บอกนะ ที่บอกว่า
อาทิตย์ที่แล้วน็อกอ่ะ
อย่าลืมเด็ดขาออก
นอนสองรอบนอนตากแดดรอบนึง
นี่เด็ดออกผิวแล้ว
ไม่อย่าสั่นเลย
เฮ้ยโอ้โหอย่างผิวอ่ะ โดนแน่ โดนแน่ เจอกบเข้าไป
ไม่รู้มาทีหลังผมได้ก่อนผมเครื่องอะไร
เขียดสด หมายถึงอะไรคราวที่แล้วเหรอ
ครั้งนี้แหละ
ครั้งนี้อะไรนะเอ็กได้ไปแล้ว
นี่มายืนตรงนี้ไง
อ๋อผมเหงาไง
ถ้าได้ก่อนผมนี่แย่เลย
ผมเหงา ไม่มี
ที่แล้วผมก็เหงาเหงาเหงา
ผมส่งกบลงไปสำรวจแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่งจิบแม่งจิบ ดู action เหยื่อ อย่างพิ้วอะขา เอ็กหนีไปไหนอะ หนีไปไหน เอ้า โอ้โหผ่านสวายนะเมื่อกี้ ฟืบมาแล้วพี่ป๋อมนี่ยกเลย โหใหญ่นะ
ดับหมดเลยผม
เป็นไงล่ะ
แล้วของมาผมก็ดับไปเลย ยังไงน้ำดีผมรออยู่
เดี๋ยวดิ กำลังกลืนอยู่ นี่ไง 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 นี่ไงนะเอ็กนี่ไง <laughs> นี่ไงนะเอ็ก มาแล้วครับ โอ้โหรอรอมันกลืนอยู่ ฟืบโอ้โห
โอ้ตายแล้ว
น่า นะ ตายแล้วคืออะไรตัวเล็ก
ใช่
<laughs> เฮ้ยผมชอบตบตัวเล็กก่อนแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่มันจะมา
ไหน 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 ดูน้ำดีดิ
ฮะ ก็ตัวตัวแรกก็ต้องตัวเล็กก่อนอยู่แล้ว แล้วเหยื่อผมอยู่ไหนเนี่ยก่อน เฮ้ยเอาเหยื่อกูไปไหนอะ เฮ้ยเหยื่อหายโอ้โหของดีด้วยไอ้ห่า
จะพากูลงคลองนู่นด้วย
เฮ้ยนี่ไงกระชังมาพอดีเลย
นี่ไง อ้าว
ได้ใช้เลยเห็นไหม
กระชังหมาน
กระชังหมานขอบคุณครับ เหยื่อหายเลยอะ อะไรวะ เสียเหยื่อไปหนึ่งตัวเลย ถ้าตัวใหญ่ก็คุ้มนะ <laughs> แต่ตัวเล็ก ไม่คุ้มเลย เอาใหม่เด็ดนะอย่าลืมเด็ด
ข้างในไปยังอ่ะไปมาหมดแล้วเหลือฝั่งนั้นอ่ะเหลือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขวด
เด็ดแล้วครับ
เออระดานนู่นน่ะ ตรงนู้นอีกฝั่งนู้นผมยังไม่ได้
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมเดินแค่ตรงนี้นะ รถเครื่องเขาได้ป่ะไม่ได้
ตีไปครับ
ใส่นี่ใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยเราผมนั้นนั่นแหละ
นายเอ็กโยนไว้ขวดหนึ่งไง
จะใส่อ่ะ
กัดอีกแล้วนะตีไปกัดเลยอะไรวะ ส่งละ วิ่งซ้าย
พี่เติมให้เนี่ยเติมให้ได้ไหมเนี่ย
วิ่งซ้าย เก็บสายเก็บ
ล่ออะไรมาไปล่ออะไรเขาอ่ะ
เก็บมาเรื่อยๆครับ
ผมไม่ได้บอก
นี่ไง โอ้โห โดน โดด
ไหวป่ะพี่
ช่อนดิ ช่อนใหญ่ กิน
เอ็กซ่าเหรอ
เท็กซัสดิ
เดี๋ยวนะรอก่อน
โอ้โหกินกบกินกบ
รอก่อนสามวันอ่ะ
กินกบ กินกบไทยรัวนะนี่ไทยรัวนะนี่โดดใหญ่โดดใหญ่
เนี่ยบอกแล้วมาแล้วก็ดับเนี่ยผมอ่ะ
นายเอ็กซ์ผมขอโทษ
ใครใส่เสื้อตัวนี้แล้วหมานนะ
นายเอ็กซ์ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
นี่เมื่อกี้ผมอัดปลาผมต้องตั้งใจถ่าย
กระชังไปไหนมึงไปเอาสวิงมา มึงมาถ่ายตูดกูอยู่ได้ ไอ้ห่า
สวิงพี่หนึ่งมีสวิงปะ
มีนะเอ็กซ์มีเมื่อกี้
โอ้โหแล้วคัน ยู แอล เหรอ ตายแล้ว ให้ผมตักป่ะพี่
ไม่ต้องกูตักเองมึงไม่ต้องตักมึงไม่ต้องยุ่งเลยเชี่ย
กลัวอะไรล่ะ
มึงไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูตักเอง
โอ้เป็นไอ้เป็นกูกูก็แบบกูก็ตักเองให้ให้เอสตักอ่ะ ทิศยิ้มเลยครับได้ยินชื่อไต
นี่กูตักเองชัวร์กว่าเยอะ
นี่เอง
วันนี้เขาโอเคนะ ตัวที่สอง
ภาพนิ่งนะ
ของเช้านี้
ผมยังไม่โดนเลยเพราะยังไม่ได้ ที่ได้ เมื่อกี้ตัวใหญ่
เมื่อกี้ไม่ใหญ่
โอ้ยตีไปเลยไม่ต้องห่วงมีตุนไว้แล้ว
ตัวนี้อ้วนว่ะ อ้วนตุ๊บเลย เออตัวใหญ่เหยื่อไม่หายเว้ย ตัวเล็กเหยื่อหายเฉย ฮึบ เสียบนี่ สภาพเหยื่อ รอยโดนกัด
ที่หนึ่งเอาคืนผมเปล่าหลอก
นี่รอกจีน คันจีน สายขอ <laughs> ขอเพื่อน นายเอกบอกว่า เนี่ยนบีชอบมา <laughs> พอนบีมาผมก็ชอบดับ <laughs> เอาโอ้โหนี่มาแล้วครับมาแล้วนะเข้ามาแล้วใหญ่ด้วย โลกว่าทั้งนั้นเลย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ได้แล้วเนี่ยโอ้โหดูตัว
ไม่ต้องขิงกูหรอกเพราะกูยังไม่ได้ ต่อให้มึงได้สองขีดมึงก็ชนะกูอยู่แล้ว
คันสี่ท่อนนะหกสิบหก
กูยังไม่ได้
ลอกซีไนท์ ตะกัวห้ากรัมนะครับวันนี้แล้วก็เหยื่อ ThaiJoon
หาตัวที่เท่าไหร่นะ
ตัวที่ สิบสาม
เขามาก็อัดตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะนะเอ็ม
เขาเราเราเอาเราเอาตัวสุดท้ายก่อนไงเราหาตัวสุดท้ายก่อน
อ๋อ
แล้วเราค่อยไล่มาตัวแรก เวลาเราตกเราต้องหาตัวสุดท้ายก่อน โอ้โหดูดูดู ดูดูคัน เฮ้ยตรงนู้นนี่ ไม่ธรรมดาแล้วนะสามสามตัวติดเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ นี่มาอีกแล้วครับ จากตอนแรกเงียบๆนะ โอ้โหดูไซส์ แม่งมีแต่ไซส์อย่างนี้
ก็ตายไปแล้ววันนี้ที่เที่ยวกระชากขนาดนั้นไม่ต้องวัดกันติดแล้วมั้ง
ปลายาง เฮ้ยนะเอ็ม
โอ้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยยังไง ใช่ดี
ว่าไม่ใช่แล้ว
โอ้ยวัดอย่างนี้ไม่ใช่ได้ไง
ใช่ปะ
ใช่ดีโอ้เข้าอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่ไรล่ะ
เอฟ
เดี๋ยวก็รู้ โดดแล้วเมื่อกี้
ใช่เปล่า
นะ ใช่ดี
พี่ตักมีปะ
มียังไงอ้าปากหวอมาเลย
ปลาช่อนวะ นี่วะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอสวิงผมแป๊บนึง
ไม่ใช่ได้ไง
เอาแกตาย
เมื่อกี้
ไตตักปลาอีกแล้ว
เมื่อเมื่อกี้ผมตักเองนะผมไม่ให้ไตตักนะ
ตักปลาอีกแล้วไต
วันนี้ผมอาสาตักปลาให้นะเอ็มนะครับ
ไต
โอ้โหดูครับ
อะไรปลาตัวแรกยา
น้าเอ็มน้าเอ็มเหยื่ออะไรอ่ะโอ้โหใหญ่อยู่
ลูมิลี่นะครับอีกแล้ว
โอ้โหยังใหญ่ใหญ่ใหญ่นั่นเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหซ้ายขวาเลยยังไงวะเนี่ย
มากัดใกล้ๆเลยเว้ยเฮ้ย
ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ซ้ายขวาเลยแล้วเราล่ะ
ไอ้ป๋องมัน
โอ้โหของพี่ป๋อมตัวใหญ่วะ ใหญ่วะ
ลั่นอ่ะ
ใหญ่วะเฮ้ยโอ้โหดูปาก เชี่ยอ้าหวอเลยมี ไม่ น่าจะเกินโลห้า
อย่านะอย่านะตรงนี้ของป้านะอย่าหยุดนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยฟึบ
ไงเป็นไง
เป็นไง
พี่ผมครับพี่ผมครับทุกคน
โอ้โห
ปลาตัวแรกในชีวิตครับเพิ่งหัดตกปลาช่อนครับ นะครับ
พี่เขาได้ตัวใหญ่ครับอันนี้พี่ผมครับ
<laughs> นี่
ครับผมเพิ่งหัดตกครับวันแรกเลย
นี่เป็นไง
น้องเขาพามาผมก็ดีใจ
เหยื่อผมครับผมทำด้วยไอ้สัตว์
ไม่เคยตกปลาช่อนได้ครับดีใจมากเลยเดี๋ยวตัวสั่นไปหมดเลย
ขึ้นรัวๆอย่างนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็หนาแน่นหน่อย ตรงนั้นก็สองแล้วนะ ไหนเอฟโอ้โหดูดิโอ้โหต้องมีไซส์สองเลยเนี่ย
ขนาด
เค
แม่งยาวเท่ากันเลย
เค ดูตัว ต้องมาคุยกับผู้จัดนี่ว่าจัดยังไงจัดยังไงให้ปลากัดขนาดนี้เอากัดเลยเนี่ยคุยกับป้าปลากัดเลยเนี่ย ผมขอได้อีกตัวเดียวแบบขอแบบพี่ป๋อมพอละ
ข้างหลังก็ผมได้ตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ไหน
เท่ากันเลย
บ่อนี้เหรอ อ๋อนึกบ่อนี้ข้างหลังไอ้บ่อ
ข้างหลังต้องขุดแล้ว
นี่ครับบ่อนี้นะเมื่อกี้นะเอ็มบอกได้บ่อนี้
มันมีนะ
มัน
ไปขุดดิว่าเผื่อเจอเลยนะ
เฮ้ยโอ้โหดูนนบนนบครับมาถึง ข้ามฝั่งนะจากฝั่งนู้นมา โอ้โหดูสู้สู้โอ้โหดูไซส์ โอ้โหเฮ้ยไตไตมึงจัดดีๆนะเว้ยใหญ่เว้ย นี่ไงยังใหญ่อะ เฮ้ยนู่นก็มานะเฮ้ยอีกแล้วนะ ซ้ายขวานะ ใหญ่ด้วย เอฟ ดูดูดูไซส์โอ้โห
เขาบอกต้องสองโลฝ่า
มีตาช่างไหมอะวันเนี้ยช่างเลยดีกว่าวันเนี้ย
โอ้โหตัวนั้นใหญ่กว่ามาก
ดูดูดู
พุงนี่อย่างนี้เลยโยเลยอ่ะ
ดูโอ้โห
เล็กมากแต่ที่โดนเบาๆยังเป็นเล็กมากเลย
ไปไหนล่ะ
ออกขวาป่ะ
เดี๋ยววิ่งย้อนได้นะผมแม่งย้อน
เฮ้ยออกซ้ายออกซ้าย
ออกซ้ายหรือออกขวา ออกซ้ายแล้วใช่ป่ะ
ไอ้
ออกซ้ายออกซ้าย
ปากน้อยๆเหรอ
ออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วใส่แล้วนะ นี่ไง ทำไมหลุดอ่ะ
เอาพี่บีวัดวืดเหรอ
ไหนอ่ะปลา
ไม่อ่อนไงวะ
ไหนปลา ปลามันตัวเล็กก็
อ่อนวะ
ปลามันตัวเล็กก็เลยวัดหลุดหลุดไป พี่ป๋อมมานู่นไปถ่ายพี่ป๋อมนู่น
เบรก
ยังไว้นะยังไว้โอ้โหโอ้โหดีดีหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
สวิงปีศาจจัดการเลย
หลุดแล้วนะ ฟองเบลเลอร์เลย
พี่บีถ่ายอยู่ใช่ปะ
ร้อยตัวไม่โต
ถ่ายอยู่
เนี่ยตัวเล็กแม่งคุดเฉยเลย
โอ้ยตัวเล็กกับตัวคุดเลย
ไม่ต้อง ยกก็ได้บ้างนะพบงั้น
โอ้ยนี่
โอ้ยตัวใหญ่แม่งขึ้นตามเบ็ดตัวเล็กคุดเฉย
นี่
เออ
ตัวเล็กแม่งพุด
ผม
โอ้สะบัดทิ้งเหรอ
ว่ะ
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ่ะ ยกเลยฟื้บโอ้โหดูเหมือน
สะบัดทิ้งเหรอ
นี่ยังใหญ่กว่าไอ้ที่ผมได้นะ
เป็นพี่ป๋อมพี่ป๋อมสะบัดทิ้งนะใช่ป่ะ
มันจักรจี้ว่ะแล้วพบปลาเล็ก
ไอ้ ใช่ป่ะเอฟจำได้ป่ะไอ้บ่อไอ้บ่อพันห้าที่มันคุดอ่ะ โอ้ขึ้นมาตัวเท่านิ้วก้อย
เออไอตัวใหญ่ที่ได้ข้างหลังอะเกือบสองโลโลอะไม่คุ้นเลยนะ
กัดแล้วก็
สีขาวเห็นชัดครับ
ปลาน้ำก็มา
ปลามันไม่รู้นะแต่เราเห็นชัด
เอาเราว่าเดี๋ยว
เอาเราไว้ก่อน ปล่อยจม ก่อหน้าดินหูยนี่ไงเนี่ย
เสียงดังแวบเลยฮะ
เออแม่งจิบอย่างเงี้ยแม่งไม่ เอาสักที นี่ไงดูนะดู action ดูดูเหยื่อนี่สีขาว
กำลังจะไปคาบเห็นเพื่อนคาบไปก่อนแล้วเพื่อนหายไปไม่กลับมา
เห็นนะ กัดจริงเว้ยไปทางซ้ายแล้ว กัดจริงเว้ยไปทางซ้ายแล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โหเนี่ยมันจิบอยู่ข้างหน้านี่
แต่มันไม่กิน
อืมอย่างใหญ่เลย ใช่พี่ป๋อม
ยังไม่โดนนะ
พักกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปไล่ท้ายบ่อละ ได้มาจากสีดำมาสองแล้ว เดี๋ยวลองสีขาวดูบ้าง นี่เขียวนะ เป็นเท็กซัสนะครับแล้วก็ตะกั่ววิ่งได้ตลอดสาย นะ เหยื่อของคนไทยนะ ไทยจูนลัวนะครับ อุดหนุนครับอุดหนุนอุดหนุนคนไทยด้วยกัน เหยื่อดีเลยอ่ะเออ เห็นไหมปลามันพอผมเดินมาปุ๊บปลาแม่งว่ายมาหาเลย โอ้โหปลาอะไรเนี่ยปลานิลนะ มันคิดว่ามาให้อาหารนะ นี่ผมจะให้ดูลักษณะบ่อ นะ ดูนะครับ บ่อปลาเวลาวิทแห้งแล้วเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม เห็นหลุมไหม หลุมเพียบเลยนะนั่นหลุมปลาหลุมปลานิลหลุมปลาช่อน เนี่ยเวลาปลามันกัดเนี่ยมันจะกัดแถวแถวหลุมมันอะ เพราะฉะนั้นเราตีไปกลางบ่อใช่ป่ะเราลากกลับมาเนี่ย มันก็จะผ่านหลุมผ่านอะไรโอกาสนี่หลุมทั่วบ่อเลยนะแปลว่าปลามันอยู่ทั่วทั่ว
สี่
สี่ครับ ผมสายผมไม่ผมไม่มีคันผมมีสี่ท่อนหมดทุกคัน เพราะว่าผมชอบมันพกง่าย เฮ้ยโอ้โหมึงเล่นจิบต่อหน้ากูเลย มันจิบแล้วแบบ เนี่ย ใกล้ๆเนี่ยแล้วไม่เอาด้วย ไปละ ไปเล่น ท้ายบ่อก่อน มาอาศัยร่มใครเขาก็ไม่รู้นะ <laughs> มันน่าจะมีอยู่เหลือๆอยู่บ้างนะนะ ที่เก่านะกับที่เก่าคนอื่นแต่มันจะเป็นที่ใหม่เราเสมอ <laughs> ถูกไหม คนอื่นเขาก็ไปที่เรา เพราะว่าเป็นที่ใหม่ของเขา โอ้โห เอาช้อนเลยลูก กัดก็ดี
เอาไม้เองเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปสามไม้แดกแล้วครับท่าน เด้าเด้าแล้วมันจะเด้าสายเด้า
โหอย่างใหญ่เลย
ไปเอ้ย
โอ้
โอ้ที่สองโลเว้ย เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปคลิปโอ้ย
ใหญ่มากใหญ่มาก
ไอ้รถไอ้รถไอ้ ตายตายตายแจ๋วแตก
เรียบร้อย
นี่ดูอีเดียมึงดู
สายช็อตมันแค่ยี่สิบมันไม่ใช่
ช้อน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 เข้าถ้วยเลยตัวนี้
มันไม่ใช่
<laughs> ก็วันนี้ หมดเวลาแล้วนะครับได้ไปสองตัวนะครับแล้วก็วัดหลุดไปสองถึงสามตัวนะครับโหปลาใหญ่ๆทั้งนั้นที่เห็นนะ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนอีก นะครับก็ฝากติดตามกันด้วย